นี่นะฮะภาพสดๆเลยนะ จำมาแล้ว ครับครับครับ ปลอดภัยแน่นอนนะตอนนี้ กราฟเสียงเอง โอเค ยิงฝากไม้ด้วย ครบครับมามาครบครับ ผมพยายามมอง ใช่ครับ ก็ตอนนี้นะครับผมพยายามมองว่าตรงไหน อยู่อะไรอยู่นะครับ เป็นแม่ครัวเนาะตอนนี้ช่างภาพของเราได้ได้ได้มุมแล้วนะครับ แม่ครัว แม่ครัวที่ปรุงอาหารเสือดำ ว่า เอ่อทางกฎหมายเนี่ยในในห้องพนักงานสอบสวน ก็เป็นครับแต่ถ้าเกิดจะเห็นที่มีกล้องนี้นะเป็นกล้องของทางของทีมงานของสนข้างนะครับ ในกรณี การพูดคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้
ดำอะไร
คุยกันนายเปรมชัยอยู่ในขณะนี้อยากที่จะความนะครับแล้วก็เห็นว่าว่ามีการข่าวออกไปทำให้ความรู้สึก ทางอาญาด้วยนะครับอาจจะเปลี่ยนใจไม่เดินทางมาก็ทำให้การทำงานของทางเจ้าที่นั้นทำงานได้ลำบากทีมข่าวของเราช่างตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ มีการประสานงานกับทางงานอยู่ตลอดคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่ทีมข่าวของเรานั้นยังคงเกาะติดอยู่นะครับ